นมงัวหรือนมคน
นมโค
นมคน นมงัว นมโคนี่แปลว่า นมวัว อืม
นมวัว
<laughs> นมวัว อืม บ่มันนมคนดิ นม
นม
โค
นมหยัง
นมวัว อืม
นม
วัว นมคน
นม
คน
นมวัว
อืม
แม่นบ่
อืม
เจ้าว่านมวัวบ่
นั่น นมวัวกับนมวัว
อืม
นมวัวกับนมวัว ตัวบ่เถียงดอก อืม อืม
บ่แม่น เจ้า เจ้ารู้จัก เจ้ารู้จักสระอิบ่
สลี
อืม
หอหา
หออาหา
สระ หออีหิ หอข้ามไปเลย
หอข้ามไปเลย
บ่กล้าว่าหอว่าหันเลยหอความ
อืม
อืม อืม
อืม
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็น
สองบวกสองเป็น
ว่าอย่าว่าเป็นหกเด้อมันผิด เป็นสี่กูว่า
หนึ่งบวก หนึ่งเป็นสอง
สองบวกสองเป็น
สองบวกสองเป็น
สี่
ห้า
ว้าโอ้นี่ละมันได้บวกผิดเนาะบ่กล้าว่ามองหันติ
<laughs>
อืมสองบวกสองเป็นแปดสองบวกสองเป็นยี่สิบสองตัว
บ่ถูก
อืม เอาบ่ถึงเลย
บ่ถูกตั่ว
สองสองตัวก็ยี่สิบสองตัว
สองบวกสองก็เป็น
ตั้ง อืม
หกตั่ว
อืมสี่บวกสี่เป็นหยังสั่น
ห้า
เป็นคนน้อยเขาว่า
<laughs>
เห็นเล็กหน่อยวางสั่นไหมอ่าสี่บวกสี่เป็นอะไรผู้หนึ่งตอบว่าสี่บวกสี่เป็นคนน้อยว่าสั่นสร้างเป็นสั่นเลขสมัยนี้สระอะสระอาสระอีสระอีพอโตนูว่าสุอ่านบ่ฮอด
อืม
ถ้าสมัยตูดเลี่ยนมันมีสระออก
สระออก
สระแอกไปตัวตัวว่าซั่นจักแล้วอ่านบ่พอเด็กน้อยว่ามีแต่สระเอสระเอสระสระอาสระอีสระอีเออ
ขออาคะขออา ขา
อืม
อืม เห็นเด็กน้อยอ่านหนังสืออยู่มื้อเช้า
ขอ อืม
โอ้ เก่งเด้อ อือ
อืม
กอ อา กา
อืม
อืม มันว่า
ก็อิกิ
อืม
ก็อากะ
<laughs>
ก็โอโกะไปเจอเด็กหน่อย
โอ้เหลียวเบิ่งแม่นเด็กน้อยชั้นอนุบาลแหม
อืม
ป๊าดคือ
เขาเรียนมาครูสอนเขาตะกี้โอ้ยกัน
อยู่บ้านเรานี่เดะ
คันว่าฮอดปสองปสามจ้างก็บ่ได้แต่ว่าฮอดปสี่ได้ฮอดภาษาอังกฤษพุ่นเด้อเออบ่ซั่นสิได้ว่า Hello my friend บ่ <laughs> ข้อยก็ข้อยจื้อเอาล่ะเนาะเออ Hello my friend Welcome to Thailand Thank you very much พุ่นแหละ <laughs> เออฝรั่งเข้าไปวัด Good night ว่าซั่นหลวงพ่อว่า good อยู่พูนว่าซั่นหลวงพ่อบ่จักภาษาอังกฤษแล้วก็ใส่ซั่น good อยู่พูนในป่าว่าซั่นฝรั่งฮัลโหลพูนไม่อยู่หอกระจายข่าวพุ่นว่าซั่นหลวงพ่อว่าสิฮัลโหลอยู่นี่มันบ่ดังดอกว่าซั่นยามเช้าเห็นแต่ผู้สกมาฮัลโหลฮัลโหลฝรั่งมาฮัลโหลใส่แล้วแล้วก็ว่าโอ้นไม่อยู่หอกระจายข่าวแล้วว่า
เพิ่นบ่จัก
อืมบ่จักศัพท์ฝรั่ง
บ่จักอือ เราก็บ่จักคือกัน
บ่รู้
ฮัลโหล อือ แม่นหยังบุฮัลโหล งวกหน้างวกหลังพู้นแหล้ว
อืม อืม
อือ ฝรั่งว่าฮัลโหล <chuckles>
เอา มื้อไปย่างกับหมู่กลุ่มอสมย่างหลายๆอยู่ชายบ้านกายมาฝรั่งฮัลโหลฮัลโหลอยู่ข้างทางเหลียวไปฝรั่งปากแดงใจวายอยู่
อืม
<laughs> Hello my friend ค่อยว่า
อืม
Welcome to Thailand Thank you very much ซุมอสมหัวโคบ <laughs> ว่าคือได้หลายตัว <laughs> ใช่ว่าเป็นหมอลำซื่อๆบ่แม่นตัวนี้ได้ภาษาอังกฤษตัวนี้ว่าซั่นโอ้การเรียนรู้นี่มันได้เปรียบเนาะ
อืม
ถูกบ่ถูกก็ว่าไปตัวของเราบ่รู้จักแหมข้อยว่าอยู่นี่ข้อยก็บ่รู้จักพอเม็ดนะ <laughs>
<chuckles>
ข้อยก็ว่าว่าซื่อๆสิเดาไปแต่ฝรั่งรู้จักบาดนี้
ข้อยก็สิเดาไปซื่อซื่อติ อืม
อืมว่าเว้าใส่ฝรั่งเยอรมันคนละภาษา
อืม
มันบ่รู้
อืม
ข้อยเว้าใส่มันมันซื่อๆอยู่
เหลียวเบิ่งหน้าติ
เดี๋ยวหน้าโจโลอยู่บักห่านบ่จักตัวนี้จังได๋
<laughs>
เออคันด่ามาที่แม่มึงโอ้อยู่บ้านก็ที่แม่มึงคือกัน
<laughs>
ฝรั่งด่ามันซุมื้อซั่นบักสมใจว่าย่างกายไปได้ก็ด่ามันโอ้บักควายว่าซั่นด่าฝรั่งมามื้อรุ่นมันก็ว่าฮัลโหลบักควายคือกัน <laughs> แม่งเอ้ยมันวายกูว่าซั่น
<chuckles> สมน้ำหน้าตั่วติ
บ่เออ มันจื้อเอากูได้มันแม่หมอว่าซั่น
เพิ่นก็ เออเพิ่นก็รู้จักคือกันอือ
เออมันจักคือกัน
อย่าไปหาว่าเด้อบาดนี้
อืมบ่เป็นตาว่า
เพิ่นก็เรียนรู้คือกันเด้ออือ
อืม
เพิ่นมาอยู่ประเทศเทาไทย
หมาสิแม่มึงนี่ก็อย่าไปว่า
เออ บ่เป็นตาว่าเดะเพิ่นจื่อได้เบิดเด้อ
มันจื้อเอาจื้อเอา
เพิ่นก็คน
จื้อได้
เออ
อืม
คนคือกันนะ <chuckles>
อืม มันก็ถามคนไทยทีหนึ่งกันว่า
อืม
เขาพูด
แปลว่าจั่งใด <chuckles>
จั่งซี้เขาว่าอีหยังว่าซั่นฝรั่งว่า
อืม
เขาด่าแม่มึง
อืม
หมาซี้แม่มึงเขาว่า
<chuckles>
มามื้อรุ่นมันจอบบักเก่าฝรั่งจอบมาฮอดฮัลโหลหมาซี้แม่มึงว่าซั่นสมน้ำหน้ามึงบ่บัดนี้ไปด่าหมาซี้แม่มันซุมื้อ